อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีด at Home วันนี้กับบริษัท Golden Prize Canning จำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตปลากระป๋อง ทั้งทูน่าแบรนด์ Golden Prize ซาดีนและแมคเคอเรล แบรนด์รางวัลทอง วัตถุดิบพรีเมียมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น และแถบมหาสมุทรแปซิฟิก มาตรฐาน HACCP GMP และฮาลาลส่งออก 125 ประเทศทั่วโลก วันนี้ได้คิดสร้างสรรค์เมนูพิเศษให้กับทุกๆท่าน ภูมิใจนำเสนอเมนูอย่าง ทูน่าฟูยำมะม่วง Spicy Mayo Tuna Taco และลาบปลาซาดีน spicy เมนูพิเศษพิเศษ อร่อยเลิศง่ายๆที่บ้านตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ เรายังต้องอยู่บ้านตามนโยบายรัฐบาล แต่วันนี้ค่ะมีข่าวดีมาบอก บริษัท Golden Prize Canning Company Limited มีเมนู มีวัตถุดิบมาให้เราใช้ นั่นคือปลากระป๋องใครๆก็รู้จักมาคุยกับ CEO คุณพงษ์ดนัย หวังธำรงวิทย์ คุณพงษ์ขาสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
คุณพงษ์ขาเล่าความเด่นพิเศษของปลาของเราหน่อยนะคะ
บริษัท Golden Prize Canning จำกัดก็ถูกก่อตั้งมานานกว่า 30 ปี เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลิตสินค้าปลากระป๋องทูน่า
ค่ะ
ซาดีน แมคเคอเรล เราส่งออกไปมากกว่า 125 ประเทศ ส่วนทางด้านวัตถุดิบของเรานะครับ คัดสรรเลือกวัตถุดิบซอสมะเขือเทศที่เข้มข้น
ค่ะ
บวกกับวัตถุดิบปลาที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น และแถบมหาสมุทรแปซิฟิก
ค่ะ ที่นี่ก็มีทั้งหมด2แบรนด์ด้วยกัน
ใช่ครับ
แบรนด์แรกเป็น
Golden Prize จะเป็นปลากระป๋องทูน่านะครับ ส่วนแบรนด์รางวัลทองนะครับ ก็จะเป็นปลาซาดีนและแมคเคอเรลกระป๋องในซอสมะเขือเทศครับ
ค่ะ ค่ะของดีขนาดนี้ต้องไปคิดเมนูหรูเหราเลิศเมนูแรกของเรา
เมนู Spicy Mayo Tuna Taco ก็เอาทูน่าสเต็กในน้ำมันถั่วเหลืองรสเผ็ด แยกน้ำมันออก ใส่ celery หอมแดง แครอทข้าวโพด ผสม มายองเนส ซอส spicy ใส่พาสเล่คลุกให้เข้ากัน ตักใส่ทาโก้ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟครับ
ผ่านไปแล้ว1เมนู
ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูทูน่าฟูยำมะม่วงนะครับ ก็ใช้ทูน่าสเต็กในน้ำมันถั่วเหลือง แยกน้ำมันออก ยีทูน่าให้ละเอียด ตั้งกระทะ เอาทูน่าลงไป จะฟูขึ้นมาพักไว้ เสิร์ฟพร้อมน้ำยำมะม่วงครับ
ไปเมนูที่3สิจ๊ะ
เมนูลาบปลาซาดีน spicy ครับ เอาปลาซาดีนมาจี่ในกระทะ ทำเครื่องลาบ
ค่ะ ค่ะ
หอมแดงซอย ผักชีฝรั่ง มะนาว น้ำปลา พริกป่น ข้าวคั่ว คลุกให้เข้ากัน ตักเสิร์ฟ พร้อมผักสดครับ
ทานกันได้เลยเพียงแค่ไปหาซื้อปลากระป๋องของทางพงได้ที่ไหนอะ
ก็สามารถซื้อออนไลน์ได้นะครับ ผ่านทาง
ค่ะ
Shopee แล้วก็ LINE @goldenprice Facebook และ
ค่ะ ค่ะ
IG Golden Prize Thailand เว็บไซต์ของเรา www.goldenprize.co.th
เบอร์โทรศัพท์หน่อยสิจ๊ะ
02-434-8953
หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นพิเศษจริงๆนะคะให้กับปลากระป๋องแบรนด์ Golden Prize และรางวัลทองให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
อยากรับประทานกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญติดต่อตรงได้ที่โทร 02-434-8953-6 LINE @goldenprize Facebook IG Golden Prize Thailand และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับบริษัท Golden Price Canning จำกัด คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ